Fud Fid Fo Fi.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเหมือนเดิมรายการ Fud Fid Fo Fi นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กันที่ดาษดาจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ และในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เขาได้นำเอาดอกไม้มาประดับไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ สวยงามมาก แล้วก็จะมีการทำให้บริเวณนี้เนี่ยมืดลงด้วยเราก็จะได้เห็นการแสดงดอกไม้ในห้องมืด ประกอบด้วยดนตรีด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแสงไฟสวยๆด้วย คราวนี้เรามาดูเรื่องของภาษาอังกฤษกันบ้างคำว่ากล้วยไม้นะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า orchid orchid และก็ยังมีสำนวนที่เกี่ยวข้องกับความหมายของกล้วยไม้อีกด้วยนะคะ อย่างเช่น bouquet of orchids bouquet of orchids bouquet of orchids นี้เนี่ยนะคะ ถ้าจะแปลตรงตัวเลยก็คือช่อดอกกล้วยไม้เนี่ยแหละค่ะคำว่า bouquet bouquet เนี่ยมาจากภาษาฝรั่งเศสซึ่งหมายถึงช่อดอกไม้ แต่ถ้าใช้ในเรื่องของเครื่องดื่มมึนเมาเนี่ย อย่างเช่นพวกเหล้าหรือว่าไวน์คำว่า bouquet ค่ะ จะหมายถึงกลิ่นหอมของเครื่องดื่มชนิดนั้นๆ นอกจากนี้แล้วเนี่ย bouquet ยังหมายถึงคำสรรเสริญหรือว่าการยกย่องได้อีกด้วยเนาะและเมื่อเป็นสำนวน bouquet of orchids ก็เลยหมายถึงบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุ้มค่าต่อการยกย่องสรรเสริญ เป็นสิ่งที่ดีเลิศค่ะ อย่างเช่น her performance was amazing. She deserves a bouquet of orchids. Her performance was amazing. She deserves a bouquet of orchids. การแสดงของเธอเนี่ยโอ้โห มหัศจรรย์มาก ๆ เลย เธอสมควรที่จะได้รับการยกย่องจากผู้ชมนะคะ หรือว่าได้ช่อดอกไม้ดอกกล้วยไม้ไปเนี่ยแหละค่ะ แล้วทำไมเอ่ยทำไมต้องเป็นดอกกล้วยไม้ด้วยนะคะ ก็เพราะว่าเรามักจะมอบกล้วยไม้เนี่ยเพื่อเป็นการแสดงความยินดีความชื่นชมในความสวยงาม และความสามารถของผู้รับนะคะ ถ้าใช้ในโอกาสแสดงความยินดีเนี่ยก็จะหมายถึงการแสดงความเคารพ หรือว่าการยกย่องในความสำเร็จค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการ Fud Fid Fo Fi แล้วขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ทางดาษดาแห่งนี้ให้เราได้มีโอกาสมาชมดอกไม้สวย ๆ แล้วก็มาเพิ่มเติมความรู้ด้านของภาษาอังกฤษ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ True Visions ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
Fud Fid Fo Fi.